เป็นธรรมดาแล้วครับหลังจากการพ่ายแพ้นะครับก็มีสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะสู้ดีเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะและเป็นนักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสด้วยนะครับ ล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานจาก Sky Sport ครับบอกว่าตอนนี้ครับสโมสรอย่างอัลฮิลาลนะครับอยากได้ตัวบรูโน่ เฟร์นันเดสไปร่วมงานจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะได้ตัวบรูโน่ไปก่อนสโมสรโลกจะเริ่มต้นขึ้นในกลางปีนี้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปครับหลังจากที่แมนยูเต็ดพ่ายแพ้กับท็อตแนมสเปอร์ไปนะครับในเกมยูโรปาลีกไป0-1ครับก่อนหน้านี้ครับนักเตะที่แมนยูเขาวางสถานะแบบว่าจะไม่ขายออกจากทีมเด็ดขาดครับก็จะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสครับมีอามัด ดิยาโล เลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควายพวกนี้นะครับก็ถือเป็นสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงครับแต่อย่างไรก็ตามครับจากสถานการณ์ที่แพ้ไปล่าสุดครับในเกมยูโรปาลีกทำให้ปีศาจแดงแมนยูเต็ดครับอดไปฟุตบอลยุโรปครับเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีครับเป็นครั้งที่2นะเป็นครั้งที่2ในรอบ 35 ปีครับแน่นอนแล้วครับ การไม่ได้ไปบอลยุโรปแบบนี้ครับรายได้จะหายไปประมาณ100ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับพอรายได้หายแบบนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับ สถานะของนักเตะหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ อามัดเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควายครับทุกคนครับโดนพร้อมจะขายออกจากทีมหมดเลยนะครับในเวลานี้ทางเดอะมิเรอร์ก็รายงานมาแบบนี้นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ครับบรูโน่ถือเป็นนักเตะที่ผลงานของทีมอาจจะน่าผิดหวังครับแต่ผลงานส่วนตัวของบรูโน่ครับก็เป็นฤดูกาลที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับเพราะว่าทั้งฤดูกาลนะครับยิงไป19ประตูแล้วก็ทำไป19แอสซิสต์ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรแล้วก็ตอนนี้สัญญาที่เซ็นกับแมนยูครับเหลือจนถึงปี 2027 นะครับ โดยบรูโน่ครับก็บอกสถานะของตัวเองไว้อย่างแน่นอนแล้วก็ประกาศลั่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเขาก็บอกเลยว่า เขานะครับอยากช่วยแมนยูไนเต็ดจนกว่าสโมสรไม่ต้องการตัวเขานะครับแล้วหลังจากจบเกมยูโรปาลีกบรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับบอกว่าถ้าสมมุติว่าสโมสร คิดว่าเขาไม่จำเป็นต่อทีมแล้วนะครับเขาก็พร้อมแล้วก็ยินดีนะครับโดนขายออกจากทีมไปนะครับเพื่อให้แมนยูไนเต็ดครับนำเงินมาจุนเจือสโมสรนะครับก็คือสัมภาษณ์แบบลูกผู้ชายแหละครับชอบมากบทสัมภาษณ์ของทางบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ นี่แหละครับ นอกจากรายของบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วครับในรายงานจากมิเรอร์ก็บอกว่าพวกคาเซมิโร่ลุคชอโอนาน่ากานาโชฮอยลุนคอบบี้เมนูนะครับนักเตะพวกนี้ก็อยู่ในสถานะเดียวกันนะครับก็ถ้าเกิดหากได้ข้อเสนอที่มัน สมน้ำสมเนื้อข้อเสนอที่ดีครับแมนยูเต็ดก็พร้อมจะปล่อยทุกคนออกจากทีมครับ แล้วก็สกายสปอร์ตก็รายงานอีกนะครับว่าทางอัลฮิลาลณเวลานี้นะครับเขา อยากได้ตัวทางบรูโน่ เฟร์นันเดสไปร่วมงานจริงๆนะครับแล้วก็ อัลฮิลาลนะครับวางแผนเอาไว้ว่า จะ เซ็นสัญญาก่อนที่สโมสรโลกจะเริ่มต้นขึ้นครับซึ่งสโมสรโลกจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งทางอัลฮิลาลเขาอยู่กลุ่มเดียวกับเรอัลมาดริดปาชูก้าแล้วก็เรดบูลซาลบวกครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับบรูโน่จะอายุครบ 30 ปีในเดือนกันยายนนี้นะครับเพิ่งต่อสัญญากับแมนยูไปจนถึงปี 2027 แล้วก็ขยายสัญญาได้อีก 1 ปีด้วยกันนะครับโดยปัจจุบันนี้นักเตะของอัลฮิลาลนะที่เคยค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกก็จะมีรูเบนเนเวสอเล็กซานดรามิโตวิชคาลิดูคูลีบาลีครับก็ถือว่า ก็อยู่ในทีมอัลฮิลาลอยู่แล้วนะครับนี่คือรายงานจากสกายสปอร์ตครับแต่ว่าตัวเลขที่ทางอัลฮิลาลจะทุ่มให้กับแมนยูเต็ดในการซื้อตัวบรูโน่ครับจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใดครับแค่มีการบอกว่าอัลฮิลาลจะเอาจริงๆครับแต่ถ้าเกิดดูจากตัวสัญญาที่เหลืออยู่นะครับและดูจากฟอร์มการเล่นของบรูโน่ เฟร์นันเดสครับผมเชื่อว่าหลัก100ล้านยูโรต้องมีนะครับสำหรับในกรณีที่จะดึงตัวบรูโน่ไปร่วมทีมอัลฮิลาลนะครับ นี่นะครับก็ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะแมนยูไนเต็ดนะครับหลังจากการพ่ายแพ้ครับ แล้วก็ทางสื่ออย่าง Manchester Evening News นะครับก็บอกว่าตอนนี้แมนยูที่จะขายปล่อยแน่ๆครับก็จะมีนักเตะ3คนด้วยกันครับมาคัส แรดฟอร์ดแอนโทนีจาดอนซานโชครับ3คนนี้ยังไงก็ปล่อยนะครับรวมไปถึงจะมีนักเตะอย่างลาสมุทฮอยลุนด้วยนะครับที่จะเพิ่มเข้าไปอีก1คนนะครับ4ดีลนี้ขายแน่นอนอันนี้เป็นของ Manchester Evening News นะครับก็ ว่ากันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างเนาะเพราะตอนนี้ก็มีข่าวว่าแมนยูก็ใกล้จะปิดดีลทางมาติอุส คุนญ่าแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวที่ แหม หลังจากการพ่ายแพ้นะอะไรอะไรมันก็ไม่ดีนะครับแต่สำหรับผมนะครับ นักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสครับควรจะขายออกจากทีมไหม ถ้าด้วยสถานการณ์ณเวลานี้ครับต่อให้ได้100ล้านยูโรมาก็จริงนะครับคุณปล่อยบรูโน่ เฟร์นันเดสออกจากทีมไป แล้วคุณจะไปซื้อใครมาอันนี้ต้องถามก่อนนะครับว่านักเตะที่มีฝีเท้าใกล้เคียงกับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเป็นที่พึ่งของทีมโน่นนั่นนี่จะมีใครบ้างณเวลานี้ต้องหาให้เจอครับ แต่ถ้าเกิดผม รู้สึกว่าก็ ถ้ามองไปมองมานะ มันก็คิดยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามองณเวลานี้นักเตะที่เล่นได้แบบเหมือนบรูโน่ เฟร์นันเดสครับในตลาดผมว่าราคา100ล้านยูโรครับก็แทบจะไม่มีเลยนะครับก็ยังไงก็ถ้าสำหรับผมรู้สึกว่าเก็บเอาไว้เป็นแกนหลักก่อนดีกว่าสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับก่อนที่ จะไปซื้อตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเอาตัวที่แบบมันพอใช้งานได้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเงินจะไปซื้อตัวนักเตะคนอื่นๆมันก็อาจจะมีไม่เยอะมากครับดังนั้นขายตัวอื่นไปก่อนไอ้ตัวหลักๆก็วางโครงเอาไว้ว่าจะเก็บใครบ้าง แล้วก็ค่อยขายตัวอื่นไปแล้วก็ค่อยไปซื้อไอ้ตำแหน่งที่มันจำเป็นก่อนหน้านี้ผมว่าไอ้ตำแหน่งบรูโน่มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับมันยังไม่จำเป็นต้องรีบไอ้ผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยควรจะเปลี่ยนก่อนไหมอังเดรโอนาน่ากองหน้าตัวเป้าอะไรประมาณนี้ครับขายคนอื่นไปออกไปก่อนแล้วเอาเงินมาซื้อพวก ผู้รักษาประตูหรือกองหน้าก่อนน่าจะโอเคกว่ากับการขายบรูโน่ เฟร์นันเดสออกจากทีมครับผมยังคง อยากจะเก็บบรูโน่ เฟร์นันเดสไว้นะครับถ้าในมุมมองของผมนะ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วกันนะครับ เม็ดเงิน ว่าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิด150 ล้านยูโรก็ผมเชื่อว่ามีโอกาสปล่อยแน่นอนสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ ดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งส่วนบรูโน่ก็พร้อมที่ย้ายออกจากทีมเช่นกันนะครับถ้าสโมสรไม่ต้องการตัวเขานะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอยากจะเก็บบรูโน่ เฟร์นันเดสไว้กับทีมต่อไหมหรืออยากจะปล่อยเลยแล้วก็นักเตะแมนยูไนเต็ดในเวลานี้อยากจะปล่อยใครออกจากทีมบ้างนะครับก็คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ณเวลานี้นะครับขอแนะนำนี่เลยครับ Suzuki นะครับตอนนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Drive Your Dream ครับแล้วก็มีโปรโมชั่น3ทางเลือกครับ1เลยครับฟรี Suzuki Worry Free 2 ดอกเบี้ย 0% และ3ครับขับฟรี 90 วันพร้อมส่วนลดสูงสุดกว่า 50,000 บาทด้วยกันนะครับเลือกแบบใดแบบหนึ่งครับโปรโมชั่นนี้ได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับและใครอยากไปลองขับรถคันนี้ด้วยตัวเองครับไปลองขับดูครับว่ารถมันเข้ากับคุณมากขนาดไหนนะครับไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับพนักงานก็ถือว่าบริการดีอย่างแน่นอนทุกสาขาครับแล้วก็ หากใครอยากจะได้ข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะครับว่ารถ Suzuki คันนี้ดีขนาดไหนนะครับประหยัดน้ำมันยังไงรถรุ่นอื่นๆเป็นยังไงบ้างครับก็ไปดูได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ